ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่มี สมรสเท่าเทียมเกิดขึ้นเพราะว่า
ครับ
เราก็อยากได้มานานเนาะเพราะว่า
อา
อยู่ด้วยกันทำมาด้วยกันเราก็อยากจะมีทรัพย์สินร่วมกันจะได้แบบว่า
ครับ
แบ่งให้กันได้ตามกฎหมายที่ถูกต้องอย่างเงี้ยค่ะให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็จะรักเขาคนเดียว
จะดูแล
ค่ะก็เช่นกันค่ะก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ
อา
สมรสที่มาสมรสในวันนี้ค่ะ เป็นคู่ที่สองนะคะ ยินดีด้วยค่ะ ขอให้คู่สมรสทั้งสองมีความสุข ก็ขอให้รักยั่งยืนยงตลอดไป
ก็ขอบคุณนะคะที่ทำให้เรามีวันนี้ด้วยแล้วก็ขอบคุณที่รักเหมือนเดิมไม่เคยเกเรเลย
ครับ สัญญาลองเกี่ยวก้อยเป็นยังไงเกี่ยวก้อยสัญญารัก เปิดใบนั่นหน่อยครับสัญญารักเปิดใบแล้วเกี่ยวก้อยครับ สบตากันหน่อย